นั่งเดี๋ยวจะไปกินกับเขา
ตาโบด อันนี้ชื่ออะไร
สวัสดีครับ วันนี้ พามาชิมผัดเผ็ดปลาไหลครับ ผัดเผ็ดปลาไหลกับกระชายนะครับ มาครับมาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เขยภูไทสะใภ้เมืองกาญ พามา ชิมผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลใส่ กระชายนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็รวนปลาไหลก่อนนะครับรวนปลาไหลให้สุกก่อนนะครับ รวนปลาไหลให้สุกก่อน รวนปลาไหลให้สุกก่อนนะครับ ถึงจะแกงเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ
มาทำรถมัน
ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ หอมได้ที่แล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปนะครับ ผัดพริกแกงก่อน ผัดให้หอมนะครับได้ที่ ถึงจะใส่ปลาไหลนะครับ พอเดือดแล้วก็พริกแกงเดือดก็ใส่ปลาไหลลงไปนะครับ ใส่ลงปลาไหลลงไป ครับ สีสันน่ากินมากครับน่าจะ เผ็ดอยู่นะครับ แต่แกงปลาไหลต้องแกงเผ็ดๆครับถึงจะอร่อย แกงไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะครับ นี่ครับเมนูเด็ดครับวันนี้ ผัดเผ็ดปลาไหล พอปลาไหลสุกได้ที่นะครับเราก็ใส่กระชายลงไปนะครับนี่วันนี้เราผัดเผ็ดปลาไหลกับ กระชายนะครับโอ้หอม หอมมากพี่น้องเอ้ย นี่เพื่อนๆครับ หอมมากโอ้พริกแกง ใส่กระชายลงไปนะครับ เดี๋ยวพอสุกก็ค่อยใส่ใบกะเพรา ใส่ลูกโดด นี่ครับแซ่บๆครับ ครับนี่ เราก็ใส่กะเพราใส่ลูกโดด ลงไปนะครับ ตั้งไฟพอน้ำ เกือบแห้งนะครับเราก็เอาลงนะครับ แซ่บๆครับวันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอฝากช่องเขยภูไทสะใภ้เมืองกาญไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีและขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ